หัวโจกทั้งสามนี้ไม่ได้แสดงตัวเป็นหัวโจกทำเป็นวางท่าแก่ชาวเมืองโดยตรง แต่แอบไปสิงใจชาวเมืองให้โลภอยากได้ ให้โกรธพยาบาท ให้หลงไหลจนพากันลุ่มหลงมัวเมา บ้างก็คลึกครื้นรื่นเริงเต้นรำทำเพลง บ้างก็เกรี้ยวโกรธด่าตีออกท่ายักท่ามารต่างๆ บ้างก็นั่งโงกซึมเศร้า บ้างก็ซุบซิบวางแผนชั่วร้าย
ว่ายังไง ผู้บารมีผู้จงรัก
ท่านเจ้าเมืองรู้หรือไม่เพคะว่าเวลานี้บ้านเมืองของเราเนี่ยช่างดูยุ่งเหยิงวุ่นวายเหลือเกิน
แล้วเจ้าจะช่วยเมืองของข้าได้ยังไง
ข้าพระองค์ขอนำตัวศีลวินัยหิริและโอตตัปปะมาเข้าเฝ้าเพคะ
ว่าไงศีล เจ้าจะทำยังไง
ข้าพระองค์จะทำให้เกิดความงดเว้นจากความชั่วทั้งหลาย ให้ประพฤติแต่ความดีพะยะค่ะ
เจ้าต้องการผู้ช่วยไหม
ข้าพระองค์ขอวินัย คือการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เป็นผู้ช่วยพะยะค่ะ
ข้าแต่พระองค์โปรดรับศีลและวินัยให้มาเป็นผู้รักษาไตรทวารของเมืองจิตตนครเถิดเพคะ
ได้ งั้นข้าขอแต่งตั้งศีลและวินัย เป็นผู้รักษาไตรทวารแห่งเมืองจิตตาน